ต้มน้ำเร่งไฟแรงสุดรอให้มันเดือดพร้อมใส่เครื่องปรุงและน้ำมันหอยลงไปพอน้ำเดือดแล้วจึงนำเนื้อเหล่านั้นใส่ลงไปในหม้อรอ สี่สิบห้า นาทีค่อยยกขึ้นมาจึงได้มาเป็นเนื้ออดีตราชาผึ้งตุ๋นน้ำมันหอย หอมนุ่มแทบละลายในปากน้ำลายแม่หอยไหลเยิ้มออกมาโดยไม่รู้ตัวแต่ทันใดนั้นก็มีมังกรตัวหนึ่งบินลงมาโฉบเอาเนื้อที่แม่หอยอุตส่าห์เพียรพยายามรอคอยเกือบชั่วโมงเพื่อจะได้ริมรสอันแสนหอมหวานนุ่ม ของเนื้อนั้นหายขึ้นไปบนฟ้าต่อหน้าต่อตาโหแม่หอยอึ้งกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจนทำอะไรไม่ถูกขณะที่แม่หอยนิ่งอยู่นั้นก็มีฝูงชนวิ่งไล่ตามมังกรตัวนั้นไปด้วยความโมโหสุดขีดแม่หอยจึงออกวิ่งทุกคนเงยหน้ามองฟ้าวิ่งตามมังกรตัวนั้นแต่แล้วทั้งหมดก็ต้องสะดุดลงเมื่อทางข้างหน้าคือหุบเหวที่กว้างใหญ่ไพศาลไม่มีใครที่จะสามารถข้ามไปได้จำใจยืนมองดูมังกรตัวนั้น